พบกับคนในวันนี้ เบคอนไม่รู้จุดจบ อันนี้จำผมได้แน่นอนใน YouTube นะครับผมไม่ได้ลงคลิปมานานผมไม่ได้มาลงคลิป Roblox เป็นครั้งแรกในรอบนี้นะ งั้นเราจะมาโชว์ตัวละครทุกตัวใน for second มี 14 ตัวในตอนนี้ ตัว skill คนแรกครับ นู ผมจะมาเล่นนูแต่เป็น skin นี้ใช่ไหม กินน้ำเข้าไป มันจะวิ่งเร็ว ในเวลา 10 วิ 10 วิแล้วครับ 10 วิ skill ที่ 2แปลเป็นหิน เมื่อกินเข้าไป ผู้ต่อสู้โจมตี มันจะนั้นนะครับ จะติดเอาง่ายจะติด พอกินเข้าไปผู้ต่อสู้จะไม่สามารถโจมตีเราได้ในเวลาเลือด10 วิ ใช่จะไม่สามารถตีเราได้ในเวลา10 วิ แล้วผมใกล้ตายแล้วเพิ่มด้วยไอ้นี่มันจะฆ่าผม ด้วยผมด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะฆ่าผมช่วยด้วย ไปผมด้วยมันอยู่ด้วยกิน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 โซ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  ตีไม่ได้แล้ว ตัดไปตัวต่อไปเลยเอาเลย ตัวต่อไป พิซซ่า ความสามารถพิเศษ skill แรกจะวิ่งเร็ว skill แรกให้พิซซ่าเพื่อน มี skill จำกัดอยู่ในเวลา เท่าไหร่แหละ50ไหม skill 2กดวิ่ง เร็วขึ้นในเวลา10 วิ แต่ skill นี้ถ้าอยากจะใช้อีกครั้ง ก็มีวิธีเดียวคือให้พิซซ่าเพื่อนแค่นั้นแหละ แบบเพื่อนเราเลือดน้อยใช่ไหมเราคิดว่าเพื่อนเราเลือดน้อยก็ให้พิซซ่าเข้าไป นั่นแหละเราก็จะวิ่งได้ แค่นั้นแหละครับ มันไม่มีอะไรมากก็แค่พิซซ่า ตัดไปตัวที่3เลย ตัดดิ เอาไม่ตัดตัวต่อไป ตัวที่3ไอไม่มี skill อะไรเลยมีแค่วิ่งหนีอย่างเดียวนี่แหละตายฟรีได้2 รอบนะครับผมฆาตกรฆ่าครั้งก็คือจบเลยนะครับผม ครั้งหนึ่งจะมีเลือด80ครั้งที่2จะเหลือเลือด40แปลว่าเราห้ามตายแล้วมันจะไม่มี skill อะไรเลยแค่นั้นแหละ ตัดไปตัวที่4เลย ตัวต่อไป N1337 แต่ผมใช้ skill พิซซ่า skill แรกป้องกันเมื่อเราป้องกันผู้ฆาตกรจะไม่โจมตีถ้าโจมตีเมื่อไหร่ เราจะได้ skill 3มาทันที แต่ skill นี้มี cooldown ครับอันต่อไป skill 2พุ่งชน แบบนี้ คุณจะเลือกพุ่ง หรือหนี เลือกได้ตามใจ skill ที่3ต่อย ต่อยแล้วจะ stun skill นี้ จังความไกลมันไม่ไกลเกินไง ความไกลมันอันนั้นไงครับ ระยะมันก็ไม่ได้ไกลมากไงมันระยะแค่ เอาไงระยะมันไกลประมาณนั้น ต่อยก็ไม่ถึงละไปเลยตัวที่5ไปกัน ไปที่ตัวละครตัวต่อไปที่5เลยคือตัวละครใหม่จากเกมนี้ ตัวละครนี้คนมาแรกๆคนโคตรใช้เยอะหลังๆคนไม่ใช้ละ skill มันก็ไม่ได้โหดมากผมก็เลยให้ skill นะครับผมมันจะเป็น skill แรกก็คือหนังยางอย่างนี้ปุ๊บพอฆาตกรมาเหยียบ เราก็จะเห็นเขาเขาก็จะติด slow ด้วย skill ที่2ปาสิ่งนี้ไปพอฆาตกรไปโดน ก็จะทำให้มองเห็นไม่ได้นะครับผมแค่นี้แหละแต่ถ้ากดรัวๆมันจะเป็นอย่างนี้ แค่นี้แหละกดรัวๆรัวๆลืมไปตัดไปตอนที่ตัวที่5ไม่ใช่ตัวที่6กันเลย ตัวต่อไปพ่อครูคิด หรือ OO7N7 skill แรกแปลงเอาร่างโคลนไปร่างโคลนนี้จะสามารถหลอกได้ว่าเราอะเป็นตัวปลอมตัวจริง พอฆาตกรหลงไปมันก็จะฆ่าคนนั้นแต่ตัวละครอย่างเรานะครับจะไม่ได้ลองหน 100% ใช่ skill 2แวบ thunder web เอาไง thunder web แวบไปเอาจริงๆในเกมหลักคือแวบไปไกลนะครับผมแวบไปตามที่เราไป เอาจริงๆคือมันแวบไปไกลนะครับผมไอเกมจริงๆอะ แป๊บหนึ่ง ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ผมจะตายผมขอใช้ก่อน ผมจะตายจริง ไอ้หลังทำอะไร โอเคเลือดเต็มร้อย ต่อไป skill นี้ทำเครื่องให้เร็วขึ้นแค่นั้นแหละ ไปต่อไปไปที่ตัวที่7กันเลย ตัวต่อไป ผู้สร้าง 1x 1x ตัวละครนี้จะมี skill กินไก่แล้วเพิ่มเลือดแล้วก็ stun จะเป็นอย่างนี้ stun จะมี skill นะครับผมและเราจะติดเดินช้าด้วยไก่กินเข้าไปเพิ่มเลือด แค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรมาก มัน stun ในเวลา นะครับผม stun ในเวลา9วิเป็นการ stun นี้ทำ damage ด้วยทำให้ผู้ต่อสู้กะยากเท่าไหร่ โอเค เราไปดูตัวที่8กันเลย ตัวต่อไป Engineer ตัวละครนี้มี2 skill สร้างปั๊มครึ่งแล้วก็ปั๊มเลือด skill แรก สร้างป้อมยิงปืน สามารถทำการ slow ศัตรูได้ ถ้าแนะนำผมแนะนำให้ไปวางตรงที่ที่คนเดินบ่อยที่สุด และข้อเสียคือศัตรูสามารถทำลายได้ด้วย ครับ skill ที่2ปั๊มเลือด สร้างไว้เพิ่มเลือดทีละหนึ่งทีละหนึ่งทุกหลายวิกี่วิเนี่ยผมไม่รู้ เพิ่มเลือด ข้อร้ายทำเครื่องได้แค่หนึ่งเครื่อง และข้าปีศาจโจม
ตีได้แค่ครั้งเดียว
มันตีได้แค่ครั้งเดียวของข้อเสียเลยข้อเสียหนักมากเลยตีแค่ครั้งเดียว ข้อต่อไปถ้าสมมุติเราเลือดน้อยเกินไปเอามาเครื่องนี้ได้ สมมุตินั้นเราจะสร้างเครื่องเราต้องสร้างลงเครื่อง แล้วนะครับผมถ้าปีศาจโจมตีเราจะเลือดน้อยเกินไปเราก็มาเครื่องนี้ได้จะเพิ่มเลือดทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ทุกหนึ่ง ทุก2 วินะครับผม ต่อไป ตัดไปตัวต่อไปเลย
เดี๋ยวเขาด้วย หยุด
ตัดไปต่อไปเราจะตัดไปตัวต่อไปเลยไม่รู้ว่าปีศาจจะตบเรารอบสุดท้ายไหมให้เราเหลือเลือดแค่90ตัวที่9ฟักทอง ฟักทองจะมี2 skill skill แรกถ้าเราวางเกาะนี้เราให้เราชี้นิ้วตรงนี้ถ้าเราหลุดนิ้วอย่างนี้ มันจะนับเวลา เอาง่ายของมันจะนับเวลาอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราหลุดเมื่อไหร่ มันจะนับมันจะถอนเวลาดี
คลิปตัดคลิปตัดคลิป
skill ที่2 skill 2ใช้เพื่อนวิ่งเร็วขึ้น skill นี้ก็สามารถ stun สามารถทำให้ศัตรูติด slow ด้วย แค่นั้นแหละ ไปเลยตัวที่10สุดท้ายแล้ว ตัวต่อไป ตัวที่7ไม่ใช่ตัวที่10เออใช่ตัวที่10 777หรือตัวสุ่มนั่นแหละเราโรยเหรียญไป สุ่มเงิน skill แรกยิงปืน มีโอกาสยิงตัวเองมีโอกาสกระสุนไม่ออกมีโอกาสยิงออก ยิงออกจะยิง stun skill 2 reset ว่าเราจะได้อะไร skill นี้ต้องสุ่มตรงนี้ skill ที่3อย่าหาใช้นั้นล้างทุกอย่างเลยอะโคตรไม่ค่อยดีอะ แค่ ล้างทุกอย่าง ต่อไปเราไปฝ่ายฆาตกรกัน แค่นั้นแหละ ตัวไปตัวฟรีของเราเจสัน จะมีอยู่3มันจะมีอยู่3 skill กับการโจมตี skill แรกโจมตีทำ damage อยู่ที่20 skill 2ฟันอย่างนี้ ทำ damage อยู่ skill 3 combo เราจะให้รหัสนี้เขาเติมเลือดก่อนนะครับผมอาจจะใช้เวลานานหน่อย ให้เขาเติมเลือดก่อนเพราะเลือดของเขาเหลือโคตรน้อย skill ที่ 4ตามหา แล้วพุ่งใส่ แค่นั้นแหละ เจสันก็มีแค่นี้ ถ้าใครเล่นเซียนน่าจะเคยเห็นน่าจะเคยสู้กันมาก่อนถ้าเล่นเซียนนะระยะมันโคตรน่าเกลียด แล้ววิ่งอยู่เนี่ยแล้วชึบอย่างเงี้ยโคตรระยะน่าเกลียดอะถ้าใครไปเล่นในเกมใครน่าจะเข้าใจอยู่ คอยดูนะครับผม ตัวต่อไปคูฮิตเด็กเจ๋ง skin มาเฟีย skill แรกโจมตี โจมตีนี้ทำ damage อยู่หลายอยู่นะ27 25แหละ skill 2ปาหิน skill ที่3พุ่งไปด้วยสายดาบ skill ที่4เสกลูกน้อง ลูกน้องนี้จะตามหาเขา เมื่อโดนเมื่อไหร่จะติด damage เอาแล้วตายด้วย โอเคตัดไปตัวสุดท้ายตัวที่3ไปเลย
You won't live to see the next day.
ตัวต่อไป จอห์นโด จอห์นโดจะมี skill อยู่ที่3 skill เหมือนกันนะครับผม skill 1โจมตีทำ damage 28เมื่อก่อน30คิดดู มันอยู่ไหนวะมอด เราจะมาโจมตีเขาแล้วครับผมเราการทดสอบ skill ที่2น้ำสายเลือด ทำ damage 12ถึง600มากไหมล่ะ แล้วเราจะเอาเลือดให้
ขออย่า อ๋อ บอกว่าเอาน้ำแบบ ว่า เปลี่ยนเป็นกระแลเอาน้ำที่มัน เยอะ
ต่อไป skill 3กับดักนะกับดัก เวลาใครไปเหยียบเราจะมองเห็นเขาเขาก็จะตี slow ด้วย นั่นแหละ แล้วเรามาดูว่าเขาจะตี slow ไหมครับเราจะไม่รู้เลย นะครับผมติด slow แล้ว skill ที่4ตามหา และคนนี้และจอห์นโดมีเราสามารถ stun เขาได้แต่ถ้าเรา stun เขาเขาจะวิ่งเร็ว แล้วเขาจะต่อยนะครับ เมื่อไหร่ที่เราจะต่อยเขาเขาจะวิ่งเร็วในเวลา3 วิ นั่นนะครับผมตัดไปตัวสุดท้ายเลยอย่าง 1x นะครับผม ไปกันเลย เราขอจบกันเพียงแค่นี้ในพรุ่งนี้ตัวละครอย่าง 1x บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่มาดูคลิปไปอยู่ไม่ใช่มาดูคลิปเบคอนไม่รู้จะจบได้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยขอร้องกดด้วยขอร้องผมจะ80 คนแล้วขอบคุณนะครับผมที่กด บ๊ายบายครับบ๊ายบายผมขอโทษที่พูดไม่ดี ไปเลย